สวัสดีครับ Coconut bonsai บอนไซมะพร้าวนะครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่านะครับ เกี่ยวกับ ปัญหาการเลี้ยงรากด้วยน้ำนะครับผม คือซึ่งผมก็เพิ่งจะมาเจอสาเหตุไอเจอสาเหตุ ไม่ใช่สาเหตุครับ มาเจอปัญหานะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันสาเหตุมันเป็นเพราะอะไร แต่ก็คือเอา เอาปัญหามาเล่าสู่กันฟังก่อนนะครับ สาเหตุแรกที่ผมเจอนะครับ คือยอดมันเน่าหรือมันแห้งนะครับผม นี่นะครับ อยู่มันก็แห้งไปเองนะครับ เนี่ย แล้วก็นี่ด้วย นี่นะครับ อืม อาจจะเป็นเพราะด้วยสภาพอากาศนะครับ อากาศที่มันร้อนนะครับ ร้อนอบอ้าวมากเลยนะครับผม แล้วก็พวกเพี้ย พวกแมลงนะครับ มันเข้าไป ด้านเนี้ย ด้านในด้านล่างเนี่ยครับ น่าจะเป็นปัญหา มันน่าจะเป็นตรงนั้นนะครับ เนี่ย นี่เลยครับ ฉีกให้ดูเลยนะครับ เนี่ย นี่ นี่มันเน่าข้างในเลยครับนี่ นี่นะ คือก่อนหน้านี้ผมมันมันมีพวกเพี้ยพวกอะไรมากัดมากินอยู่นะครับ ก่อนที่ผมจะฉีดยานะครับ อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งนะครับ คือ เป็นแบบว่าเพี้ยแมลงมากัด มามากินมาดูดอะไรเนี้ย น้ำเลี้ยงนะครับ มันก็เลย มันเลยเป็นแบบนี้นะครับ แต่รากมันก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันถ้าเกิดนั่นไปมันจะโตอีกไหมนะครับ ก็จะเอาไว้สักระยะหนึ่งนะครับผม นี่ นะครับ นี่ก็เป็นนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็เป็น เป็นเหมือนกันครับ ใบมันไหม้นะครับผม น่าจะกะเอ่อเกิดแบบว่า สภาพอากาศนะครับ รอที่ร้อนอบอ้าวนะครับเลยให้ ทำให้มันเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็อย่างที่สองก็คือพวก แมลงนะครับ แมลงมา มาดูดน้ำเลี้ยงนะครับ มากินมา เนี่ย ตามแบบว่าตาม ในในในด้านในของกาบมันนะครับ มันก็เลย เป็นปัญหาหลักนะครับ ที่ ที่เจอมานะครับผม แต่ผมก็ใช้วิธีแก้โดยที่ว่าฉีดยานะครับ มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ช่วยได้ดีเลยเลยครับ ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ แต่ก็ใช้ไม่บ่อยนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่ไม่ไม่ชอบวิธีนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะนั่นจริงๆแล้วก็ ถ้าจะป้องกันก็เอาหาน้ำส้มควันไม้มานะครับ มาจัดการนะครับผม เอ่อ วิธีเอ่อแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือรากเน่านะครับ ส่วนรากเน่าเนี่ย ผมก็เป็นนะครับ อาจจะไม่ค่อยดูแลทั่วไม่ทั่วถึงนะครับ มันก็จะเกิดการรากเน่า แต่ก็คือสามารถแก้ปัญหาได้โดยที่เราต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำ ประจำนะครับ มันก็จะพอช่วยเรื่องนี้ได้นะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือลูกน้ำ ลูกน้ำเนี่ยมันก็ ถ้าเราเปลี่ยนน้ำประจำก็จะไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีไม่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 ต้องกลัวปัญหาเรื่องลูกน้ำแต่มันก็จะเป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันนะครับ ในเรื่องลูกน้ำนะครับผม ไอ้ปัญหาพวกเนี้ย มันก็แก้ไขได้นะครับ อ่า อันนี้มันก็ผมก็เลี้ยงไว้อยู่หลายต้นเหมือนกันเนาะไอ้ที่ เลี้ยงรากด้วยน้ำอ่ะที่เอาลงในกระถางแล้วก็มีนะครับ รอดบ้างตายบ้างก็มีนะครับผม อย่างที่ทำคลิปไปมั่งแล้ว ต้นมันตายไปแล้วมั่งก็มีนะครับ ส่วนที่ยังอยู่ก็ยังมีอยู่นะครับ อืมคือ อย่างอย่างที่ผมเลี้ยงเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีตายเลยนะครับ มีนะครับที่มันตาย พวกยอดเน่ารากเน่า กะลาแตกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็มีนะครับผม ปัญหามันเยอะแยะนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับ แต่ผม เอ่อก็ได้เอามาบอกในคลิป บางคลิปนะครับ ที่บอกไปแต่คลิปนี้ก็บอกบอกไป หลายๆปัญหาเหมือนกันนะครับ แล้วอย่างที่เรื่องที่เลี้ยงในกระถางอ่ะบางอันเนี่ย เอ่อถ้ารากมันยังไม่สมบูรณ์นะครับ คือรากมันยังไม่เป็นสีแบบน้ำตาลไหม้น้ำตาลเข้มอะไรเงี้ยก็ถือว่ารากยังไม่สมบูรณ์ดีเท่าไหร่นะครับ แต่รากสีขาวๆนวลๆเนี่ยคือรากยังอ่อนอยู่นะครับผมต้องทิ้งระยะเวลาสักพักหนึ่งครับ ก่อนที่ เราจะเอามาโชว์ นะครับ โชว์รากโชว์อะไรได้นะครับผมต้องให้มันแบบเหลืองเหลืองเป็นสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งผมก็มีตัวอย่างในคลิปให้ดูแล้วนะครับผมไอ้ที่ขาวๆเนี่ยเราอย่าเพิ่ง เอาแบบทำโชว์รากโชว์อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวต้นมันจะแบบว่าเหี่ยวได้นะครับ เพราะถ้าเกิดมันเหี่ยวแล้วก็ เราก็ต้องเอาออกมาแล้วเลี้ยงในน้ำใหม่นะครับ อาจจะรอดบ้างไม่รอดบ้างก็ <laughs> แล้วแต่ดวงนะครับ การเลี้ยงรากในดินมันจะเป็นข้อดี อยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือ รากมันไม่โดนแสงนะครับผม แต่เราก็ไม่รู้ว่ารากมันจะไปยังไงถึงไหนนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงรากในน้ำเนี่ย เราก็สามารถ เห็นได้ว่า ลักษณะของรากเนี่ย มันเยอะมันน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงในดินเนี่ยเราไม่เห็นแล้วครับ เราต้องกะกำหนด ระยะเอานะครับ ว่าเราจะ เอาขึ้นมาจากดินเมื่อไหร่นะครับแต่ถ้าอยู่ในเนี้ยเราจะเห็นเราจะรู้เลยนะครับ เห็นทั้งรากทั้งลำต้นทั้งกะลานะครับผม แต่ถ้าแบบว่าเราฝังลงไปในฝังลังกะลาลงไปในดินเลยเนี่ยเราก็จะไม่เห็นอะไรนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงอย่างนี้ก็โอเคนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ผมเลี้ยงรากในน้ำนะครับ รากก็ยังน้อยอยู่นะครับอันเนี้ย สวยงามนะครับผมเป็นตูดเป็ดเลยนะ นะครับ ต้นเล็กๆนะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับ มือใหม่ ถ้าเราจะทำเราจะเลี้ยงเนี่ยเราควรจะ ใช้มะพร้าวแกงมาทำนะครับ เพราะว่ามันมีราคาถูกนะครับผม เราอย่าเพิ่งใช้มะพร้าวน้ำหอมนะครับถึงมะพร้าวน้ำหอมทำออกมาจะสวยก็จริงนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเราเอามะพร้าวน้ำหอมมาทำเนี่ยต้นทุนมันสูงครับ เรายังไม่มีความชำนาญเนี่ยมันจะทำให้ เกิด ปัญหาได้นะครับ อาจจะคือความเสียหายนะครับผม ถ้าเกิดต้นมันเสียหายแล้วก็จะ <laughs> เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดใช้มะพร้าวแกงเนี่ยมันราคามันถูกเราก็หาง่ายเนาะ หาตามบ้านเนี่ยมันก็มีเยอะแยะนะครับผมแล้วก็มาจัดทรงมา ทำทรงไปแบบไหนอะไรก็ได้ครับขอให้มันมี ยอดงอกออกมาเท่านั้นเองนะครับเราก็ จัดทรงได้นะครับผมเราจะรู้ว่าเราเราต้องทำแบบไหนครับ ดูที่ยอดมันงอกออกมาแล้วก็รากนะครับผม อ่า ก็หลายๆต้นนะครับที่ผมทำไปมันก็ตายไปตายตายไปก็เยอะนะครับ ไอ้ส่วนที่รอดก็เยอะนะครับแต่ก็ยังไม่ได้จำหน่ายสักต้นหนึ่งเลยก็ <laughs> ยังเก็บไว้นี่คือเอาไว้ เอาไว้โชว์ไว้อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็มีสอบถามมาบ้างนะครับเรื่องราคานะครับผม ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเนาะเพราะว่าไม่เคยขาย <laughs> เรื่องราคาก็ต้องไปสืบเสาะเอานะครับ ถ้าจะตั้งราคาขายจริงๆผมก็ขายคงไม่แพงแล้วครับเพราะผมทำเพื่อการศึกษาเนาะ ใครอยากได้ก็มาติดต่อเอานะครับที่สวนนะครับผมผมส่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้นมันเปราะบางมากนะครับผม ถ้าส่งขนส่งไปมันก็ อาจจะเกิดการแตกหักเสียหายได้นะครับผมแล้วเราก็จะไม่ได้ ความสวยงามนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้แล้วครับมาพูดคุยสาระปัญหา การเลี้ยงรากด้วยน้ำนะครับ แล้วก็วิธีแก้ไขนะครับผม ก็เคยพูดไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วครับแต่ก็มีสอบถามอีกก็เลยต้องทำคลิปให้ให้ดูอีกครับ <laughs> จะได้ไม่ต้องไปย้อนดูกันนะครับผม มาดูก็ดูคลิปใหม่ๆไปเลยเนาะพูดคุยกันตามภาษาบอนไซมะพร้าวนะครับ นี่ เลี้ยงรากด้วยน้ำเราไม่ต้องรดน้ำนะครับแค่เติมน้ำก็พอนะครับผมแล้วก็คอยดูลูกน้ำ ถ้าจะใส่ก็คือใส่ถ้าจะบำรุงรากก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลังครับหนึ่งฝานะครับอย่างเงี้ยใส่ไปเลยหนึ่งฝา ใส่น้ำอย่างเงี้ย เติมไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวรากมันก็อวบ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 สมบูรณ์เองนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งไว้นะครับผมขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับขอบคุณทุกเม้นต์นะครับผม ก็น้อมรับทุกคำติชมนะครับ อยากอยากอะไรก็เม้นต์มาใต้คลิปนะครับผมถ้าสงสัยอะไรนะครับ ผมจะได้ตอบคำถาม เม้นต์ต่อไปนะครับผมดูคลิปก่อนนะครับ ก่อนที่จะคอมเมนต์นะครับผมจะได้ไม่เสี่ยงเป็นสแปมนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณครับ